ค่ะ พี่น้องปองปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL วันนี้แม่นางตองอูพามาบุกบ้านพักแม่โดมนะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรแม่โดม พาน้องบีมน้องโรสมาซอยงานแม่โดมจ้า บรรยากาศบ้านแม่โดมป้ารถขึ้นหลายคันเถอะ อ้าวแม่สวัสดีค่ะ อะไรแม่ อย่าบอกว่าแม่เพิ่งตื่นนะ
แม่ตื่นแล้วแม่ออกไปข้างนอกมาแน่เลย
แม่ไปไหนมาหามาหาแล้วรอบหนึ่งไปไหนมา
ตองอูสวัสดีพี่ตอง
สวัสดีค่ะ
ช่องพี่ตองอูนะคะ
พี่น้องมื้อนี้แม่นางตองอูพามาบุกบ้านแม่โดม ก็จะจัดสรรด้วยนางงามหมายเลข2หมายเลข1ก็จะแม่โดม
มหาสารคามมิสแกรนด์สกลนคร
อ้าวพี่อีหยังก่อพี่ยอดสวัสดีค่ะ พี่ยอดนี่ตองอูเห็นโดนแล้วตั้งแต่สมัยยวนกับคุณแม่โอ้ยแม่โดมหาว่าตั้งแต่อยู่กับสิริพรแมนแต่ว่าห่างบ่ไม่ค่อยสนิทกัน
บ้านอาพ่อน้ำเรื่อง
อ๋อกำลังทำงานใช่ไหมคะ
เห็ดเข็มขัด
อ๋อทำเข็มขัดอ่ะคือสวยแท้
ขายป่ะแม่
ก็ทำ
กาบกา
ก็พอก็สวยอยู่ก็พอทำขายเนาะอันนี้เป็นห้องใครบ้างนี่
อันนี้เป็นห้องครูเออันนี้เป็นห้องพี่ดม แล้วก็แม่พรอยู่ห้องตรงนี้สองห้อง
ครูเอนอนนี่เหรอ
เอที่
โอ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 เอแดนเอแดนครูเอแดนอันนั้นครูเอแดนอันนี้ห้องแม่โดม
อันนี้ห้องแม่โดมห้องนี้
เอ้าบ้านหลังนี้มีกี่ห้อง
สองห้อง
อ๋อ
กุ้งอยู่ฝั่งข้างหลัง
ใครอีก
กุ้ง
กุ้งอ๋อกุ้งแดนเซอร์
บ้านอาพ่อน้ำพี่น้อง
เราเฮ็ดเข็มขัด
บ้านอาพ่อน้ำห่อน
ไม่อาบน้ำกันเลย
ร้อนมาก
วันนี้แม่นางตองอุพามาบุกบ้านแม่โดมนะคะ ก็จะมีอัน
ล่างในรถ
อันแม่บ่มีเวลาเลยแม่ช่วงนี้อีหลีแม่บ่มีเวลาเลย
คือกัน
เออ
คือกัน
กะ
ก็เพิ่งตื่น
กะตื่นสายแล้วบัดนี้ของก็อยู่ในรถหลายพร้อมของพวกทรงพวกสุดลังสุดลังอย่างจังสินะก็เลยยกหน้ายกหลังก็เลยก็คือแบบเรามีเวลาเราค่อยไปล้าง
ทำเลย
ไม่มีเวลาเลยแม่ลูกซ้ายยังไม่ได้มีกางเกงเด้อกางเกงฟอนเสิร์ฟเด้อ
เก่งอย่างนี้ไม่มี
ได้ละบอ
มีแต่เอามาหยิบ
อ๋อ
เออเนาะ
ไปเดี๋ยวจ่ายค่ากาแฟให้
จ่ายเลยจ่ายเลย
แต่เลย
อะไร เอ้าอย่ามากินอันนั้นนี่ก่อนมากินคู่กินค่ายก่อนบ่ถือกเด้อ
เอา
รถสุคนนี่เอาสู่ยางวังหันก็ไปขูดรีดอันแม่ย่า
ไม่ได้ขูดรีดนี่แหละแม่ย่าเลี้ยง
แม่ย่าสามนั่นดี เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันดี คือหยังนี่ ลูกไผ่ก็จักว่าหลาย คือหยังนี่ เห็นไปเปิดเบิ่งรูปโปรไฟล์ลูกชายแม่สาม แล้วก็มีแต่คนมัก หล่อหลาย มีแต่คนมัก
จะเคี่ยวแต่พูดอยู่ไกลๆ รถนี่เหรอ
<laughs> อุ๊ย อะไรเหรอ ใคร อุ๊ย ผู้ใดคือมาแฮงแท้ ใครเนี่ย ทำไมมาแรงจังเลย มาบีบแตรปิ๊ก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  สิมาปงมาปีก โอ๊ย ตายแล้ว
ตลกไหม เตรียมตัวไปงาน
เตรียมตัวอะไร เขารู้อยู่
เหลือ 590 เมตร เอาไป 660 เมตร
เอาเพิ่นไปซื้อเพชรมา หวัดดีพี่
เตรียมตัวไปงาน
ไปงานไหน ไปงานอะไรไม่ได้ไป
อย่ามาถามเลยในกลุ่มอะ หนึ่งไม่ใช่เหรอ
นักร้องอันดับหนึ่งอะไร <laughs> ให้เป็นวางอันดับหนึ่งเลยเหรอ
คอยเอาออกไป 660 มันสองแผง
โอ้
เออ ที่เหลือก็มัน 1,250 ไง
โอ้ มันหมดแค่นี้ใช่ไหม
ทั้งร้านมีแค่นี้ บวกลบคูณหารมา อัน
อะไรเลยนะ
ไม่รู้
ปาด
เดี๋ยว
ยังบ่
อะไร
ตอนเย็นก็เสร็จแล้วชุดสีฟ้า
ชุดเหรอพี่
ไอ้มัน 1,250
โอ้ ปีนี้พ่อพญากรรชัยลงทุนเยอะแยะนะคะนี่ อู้ ชุด
แสนกว่า
อู้ ลงทุนแสนกว่าเลยใช่ไหมคะ อัน
เหลือจักเม็ดนี่
590
590 เม็ด
จ้า
บ่ 590 บ่
จ้า
คูณ 1.5
จ้า
อันนี้ผู้จัดทำให้ตัวนี้
จ้า เท่าไหร่ล่ะ
885 บ่
เออ
885 885 ลบ 225 0
เหลือเท่าไหร่
3 1365 แต่ถ้ามึงก็เอาตัว
ได้เท่าใดก็เอาติ ใส่ไปก็งามอยู่ดอก
อุ่นใจเนาะกระเป๋าแบบนี้
สุด
ไม่ได้
พ่อไปเป็นนี่คือเก่าเด้อพ่อ
ไป 70
อู้เด้อ
เมื่อกี้จะให้ทิปให้ 10 บาท ให้แต่เพื่อน 5 บาท
พ่อไปนี่คือเก่า
โอ้ ให้ทิปไปอีก โอ้ย สุดยอดเลย พ่อพญา
อย่ามาว่าน้ำพวกมาดอกมาดามน่ะ ระดับมาดามโลด อย่ามาเล่าเรื่องกินข้าวสิมาให้ขยายสูตรอยู่นี่
เออ ไหน เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวอีก
อันไปโดมกับพระธิดาพ่อ
ฉันหัวแต่มาจากโดมมาส่งบีมกับรถมาเฮ็ดงานซอยแม่โดม เดี๋ยวก็สิออกไปไปแล้ว
เขาเป็นผัวเมียกันโตมักเป็นเมื่อที่สาม
เอาคือเป็นจังซี่
ผู้ใดเป็นผัวเมียกัน
ก็รถกับเจไงบีมนี่ไงต้อง
ไปใส่กับไปน้ำกัน
มาเสนอหน้าเป็นอยู่น้ำเขา
ก็ว่าอยู่
เขามาก่อนเด้อ
ตองอูจะรู้อะไร
ก่อนที่บีมจะมาคบเธอเขาอยู่กับโรสมา
เออ
เธอน่ะมันน้ำใต้ศอก
น้ำตาฉันไหล
เธอนั้นเป็นหน่อไม้ใต้กอ
เธอคิดว่าเขารักเธอเหรอ เสียใจ
เรื่องโมดี
เรื่องโมดี
ซ้ำใจในสุดแดงและสุดกีฬาจังหาก
แค่ชุดสีเธอมันก็ช้ำแล้ว
อ้ายเหลียใจได้ป่ะ
เธอน่ะเหมาะกับอาจารย์มือกลองนุ่น
ว้ายผู้ใด
มาเตยให้ดิ
ว้ายเอาอยู่
เอาบอเอาบอ
เอาละเนาะ
เขียนแล้ว
ผู้ใด
เขียนแล้ว
เว้ย
เรียบร้อยแล้วไปดม
โอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณ
นี่จะไปหาซื้อร่างอยู่เลยแต่จะเอาร่างใหญ่กว่านี้
ไปเล่นร้าน20 บาทที่น้องบอก
ลงไปทางบุ่งใช่ไหม
ตรงข้ามบิ๊กซีน้อยอ่ะเรื่องบิ๊กซีน้อยติดกับ
พี่น้อง
ตาตา
สยามไทย
อามีฮอตโหลด
ไปบิ๊กซีที่อยู่เยอะร้าน20 บาท
เมืองขนาด
ทุกอย่างใช่ไหม
มี
ขนาด
ใหญ่กว่านี้ก็มี
สายฟงสายไฟมีหมดใช่ไหม
ถ้าสายไฟนี่
กระจกสายไฟกระจก
ขนาดจุ่งรวดเขายังจุ่งซอยกันเนาะตะลีโตนเขาเนาะแค่นี้
สื่อมาไผ่กูไปกันกูภาพเลาะหมดเลย
เป็นยังเป็นยังคุยแล้วเป็นยังเออรถให้แล้วไง
อ๋อโอเคอ่านแล้ว
อะไรนะ
นางทำงานมาเมื่อเช้านะ
ใช่ใช่เห็นแกพูดอยู่ปีนไปน่ะมาถ่ายคลิปกับกูโอ้ยตองอูมาเนาะขึ้นเนาะ
บุกบ้านแม่โดมนะคะ เมื่อคืน <laughs> นี้ครูเอกก็เหตุงานหนักซอยกันเหตุงานพี่น้อง ทำงานหนักเลย
สั่งกรุณาเอากรุณาสาธารณสุขสาธารณสุขจะออกมาตรวจ
อ๋อ อันนี้ก็จะอยู่หลายเป็นสัดเป็นส่วนอยู่หลายคนนะคะ
หลายคนแต่
ไม่รกหรอกมันก็อยู่เป็นสัดเป็นส่วนนั่นแหละ ตรงจักรก็คือตรงจักรตรงชุดก็เราก็คือตรงชุด อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมเป็นด้านอยู่เนาะแม่เนาะ
โอเคบ้าน
บ้านเฮ็ดสุดเนาะแมนบ้านทำชงทำชุดแล้วก็ทำแม่โดมแม่โดมก็ใช้เอิ้น อันนี้ก็จะเป็น ตรงนู้นก็จะเป็นครัวนะคะ ครัวทำกับข้าว อันนี้ก็จะเป็นห้องครูเอแดนนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องแม่โดม แม่โดมกับพี่ยอดบอก
เนี่ย มีคนถามนะ มีอาจารย์ดนตรีถามว่าพี่กับ
ว่ายังไงอะแม่
ว่าหน้าเหมือนกัน
อ๋อ หน้าเหมือนกัน เป็นพี่กับน้องกันหรือไหม ใช่ไหม
แล้วก็ความแก่เหมือนกัน
โอ้ย
คนบอก
แม่อย่าบอกว่าแก่ เขาต้องบอกว่าคนเกิดนาน
เกิดนานใช่ไหม ใช่แล้ว เกิดนานเนี่ย
นี่แหละค่ะพี่น้อง
ไม่รู้หรอก
<laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็คือพาบุกบ้านแม่โดม ครั้งแรกของแม่นางตองอูมาบุกบ้านแม่โดมนะ เพราะว่าพาน้องโรสกับน้องบีมมาช่วยงานแม่โดม กะแม่นางตองอูกะสิออกไปโดมบัดเนี่ย ก็จะรอซ้อม กะถ่าย
ก็จะมาหาตลอด
กะถ่ายคลิปให้พี่ให้น้อง ให้เอฟซีแฟนคลับแฟนหมอลำได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ
อย่าบอกดู อย่าฟัง
อันใดแม่
หันกล้องมา
หันกล้องไปใส่
หันหน้ามาหาหลัง
มันมืด
บอกมาทางพี่หลังงาม
เออ นี่ไง หน้าจะได้ขาวผ่องเห็นไหมแม่
สวัสดีครับ
จากเมื่อกี้นี้อายุมองในรูปก็ประมาณสัก 90 พอมาโดนไฟก็เหลือประมาณ 35
อยากกินอะไรคะ ซื้อเองนะ
เอ้ย แม่ขอโทษ
ยังไม่ทำงาน
อ่ะ แม่ฝากช่องตัวเองหน่อย
ฝากช่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องโดมน้อยลำเพลิน Official
จ้า ให้พี่น้องติดตามเวลาขายเสื้อผงเสื้อผ้า
กดติดตาม เดี๋ยวเขาสิลงคลิปให้ เพราะว่าตอนนี้เขาเบรกงานไว้ก่อน
เสื้อผ้าได้ยินว่าแม่โดมตัดสวยส่งจนถึงเมืองนอก
แม่น แฟนคลับ เจ้าหน่อยจะเป็นแฟนคลับเมืองนอกเขา
ค่ะ แฟนคลับเมืองนอก
แม่ แต่ว่าตอนนี้เขาเบรกไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อน เอาผ้าคลุมไว้ใช่ไหมคะ
ยังยังดิ
ค่ะ
นี่ ยังยังอยู่ ใช่ นี่ออเดอร์ลูกค้านี่ยังเหลืออยู่ แต่ว่าเบรกไว้ก่อน
เนี่ย อ๋อ นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ออเดอร์เต็มเลย ออเดอร์ปังมาก
งานวงก่อน เพราะว่า
แม่ หนูอยากได้ผ้าแบบเนี้ย แต่เป็นเกาะอก แล้วก็มาที่หนูบอกแม่ แล้วก็เป็นแบบแขน แล้วก็แขนยาว เป็นแขนกระบอก แล้วก็บาน
แล้วคิดว่าจะใส่สวยไหม
สวย หนูใส่ แม่จะ พี่ยอด แม่โดมคือบอกจังซี่
ฝากด้วยพี่น้องเด้อ ช่องโดมน้อยลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามให้แน่ ให้แฟนคลับแฟนเพลงพี่ตองอู
จ้า หรือจะเป็นเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กแม่โดม
โดมน้อยหน้ามนต์คนลำเพลิน
อ๋อค่ะ
เนาะ แล้วก็เขาก็ฝาก
ฝากด้วยนะครับเด้อ
ฝากอันน้อง
ฝากพี่ยอด
น้องใหม่
น้องใหม่
พี่ยอดเพิ่งมาอยู่สังกัดอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีแรกนะครับ จังใดก็ฝาก
ส่วนตะโดนแล้ว แต่
แม่ครับ ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับพี่น้อง
จ้า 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 ผู้ช่วยของแม่โดม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็แฟนคลับของตองอูนะครับ ค่ะ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นในไทยต่างประเทศ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ยอดรักแล้วก็ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้า
อีกเจ้าคนหนึ่งนะครับเด้อ
จ้า ร้องเล่นเต้นรำได้หมด
ตอนนี้ก็มาซอยงาน
จ้า
มาซอยงานเพิ่น
พี่น้องฝากติดตามผลงานของพี่ยอดนะคะ
ต่อไปนี้ก็จะมาอยู่กับเราแล้ว
อ๋อ
เฟซบุ๊กก็ปรีชานามโคตรนะคะ แต่ว่าช่องอีหยังบ่ทันมีดอกครับ บ่ทันได้ให้เพิ่นนั่นนะให้
อ๋อ ค่อยเนาะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเนาะ แต่เริ่มแรกตองอูก็ยังบ่ทันได้มีอีหยัง แฟนคลับยังบ่ทันได้ฮู้จักอยู่ คือเหมือนกันเลย หน้าตาคล้ายๆ กัน เหมือนพี่กับน้องกัน
แต่ว่าคนนี้อายุเยอะกว่านะ
ใช่ แต่พี่ยอดแกอยู่สกลนคร
ใช่ อันนี้อยู่สารคาม
สารคาม
คนสกลหน้าตาดีทุกคน
จ้า
ไม่ทุกคน
เว้นแต่โรส มีแต่โรส โรสน่ะเป็นคนละเผ่า อันนั้นเพิ่นเผ่า เผ่าญ้อผู้ไทย
ลาวเด้
อันนี้กะเหรี่ยง ลาว กะเหรี่ยงโย้ย เออ
ลาวเด้ ที่บ้านเว้าลาว บ่ได้เว้าญ้อเด้
อันนี้อันผู้ไทยกระป๋อง
มันมีคนละโซนเนาะ มันมีคนละไทยคนละเผ่า
เออ นี่แหละพี่น้อง การเป็นอยู่ของบ้านแม่โดม ครั้งแรกที่ตองอูมาถ่ายคลิป มาบุกบ้านแม่โดม ไม่เคยได้ถ่ายคลิปแม่โดมเลย ก็เลยหน้าสด แม่โดมยังไม่ได้ แม่โดมยังบ่ทันได้อาบน้ำ บ่ทันได้ปรุงแต่งอีหยังนะคะ รสดี ผงชูรง ผงชูรส เกลือยังไม่เอียบนะคะ
นี่คือตอนแต่งหน้า
เออ ตอนแต่ง อันนี้ตอนแต่ง อันนี้หลังทำ ก่อนทำ อ๋อ แต่ว่าแม่ต้องบอกว่าก่อน หลังทำเนี่ยให้ยิ้มหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องไม่ยิ้ม เศร้าตลอดเลย สงสัยจะคิดถึงคู่ครอง
คนผ่านไปผ่านมาก็ตื่นนี่
ฮะ ตื่นนึกว่าแม่โดมเฝ้าเฮียนบ่ อ๋อ
อันนี้สิเอาไปได้นี่ เปิดวงนี่
เออ ขนตานางเนี่ย โอ้ ลูกสาวตา ขนตานางปังหลายเนาะ
แม่น
หนูว่ามันไม่เป็นขนตาแล้วล่ะแม่
อะไรอ่ะ
มันเหมือนกันสาด <laughs> คือไพ่ยา
เราสวยด้วยนี่นะ
เออสวย สวยเออ
นี่ เวลาเราไม่มีงานเราก็
ก็เอาสเต็ปการแต่งหน้าแม่โดมมาใส่หุ่นเนาะ แม่โดมก็จังซี่เด้ ขึ้นเวที ขนตาเพิ่นต้องเป๊ะเด้
ใช่
บอกตาไม่สำคัญ สำคัญขนตาแม่บอก
ขึ้นฉากนำกันอีกต่างหากแล้วบัดที่นี่
เออ
แต่งหน้าสิว่าแต่งหน้าไกลกันอีก
แล้วก็มาถ่ายคู่กันเนาะ พี่น้องเลยนะ
ต้องดูดีๆ นะ
เออ ว่าพี่ยอดหรือแม่โดม
ใช่ ต้องดูดีๆ นะ
เออ
ไม่งั้นก็เรียกชื่อ
เออ <laughs> เอาพี่น้องฝากติดตามความเคลื่อนไหวของ
ขอบคุณหลายๆ
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างเช่นแม่โดม พี่ยอด แล้วก็
ทุกๆ คน
ทีมงานทุกๆ คนนะคะ ฝากกดติดตามช่องตองอูลำเพลิน Official ก็ลงคลิปลงหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันไปเรื่อยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่โดมและทีมงานบ้านแม่โดมค่ะ